ที่ถามผมว่าดีลลับมีจริงหรือไม่เนี่ย ในสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน พูดจริงๆคำว่าดีลลับเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้เมื่อปีที่แล้วจนกระทั่งมาถึงการจัดตั้งรัฐบาล จนกระทั่งวันนี้ก็ยังมีการพูดถึงเรื่องดีลลับกันอยู่ นะครับเราได้ยินว่า ดีลลับเกิดขึ้นที่ลังกาวีนะครับประเทศมาเลเซีย ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้เพราะถ้ารู้มันก็คงไม่ใช่ดีลลับใช่ไหมครับมันกลายเป็นดีลเปิดเผย แต่เรื่องดีลลับที่ลังกาวีนี่ก็มีพูดกันเยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมีการพูดเรื่องดีลลับที่ลังกาวีเนี่ย ผลของดีลลับครั้งนั้นเนี่ยทำให้เราเห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นหลายอย่าง เช่นคุณทักษิณกลับเข้ามาในเมืองไทย นะครับพรรคสองลุงซึ่งคนละขั้วกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดเนี่ยสามารถจับมือจัดตั้งรัฐบาลกันได้ คุณทักษิณนะครับกลับมาเมืองไทยแล้ว ก็แทบไม่ได้ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวทั้งหมดนี้ผู้คน นะครับเล่าลือกันว่าเป็นเรื่องของดีลลับทั้งสิ้นซึ่งข้อเท็จจริงจะมีหรือไม่ไม่มีใครรู้แต่ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย เกิดความเชื่อว่าน่าจะมี นะครับ และสถานการณ์หลังจากที่จัดตั้งรัฐบาลแล้ว จนกระทั่ง ถึงมีการยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องของนายกเศรษฐาเรื่องของคุณพิชิตเนี่ยจากการเป็นรัฐมนตรีเนี่ย โดย 40 สวเนี่ย ก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเพิ่มมากขึ้นว่า ดีลลับครั้งนั้นไม่เป็นไปตามข้อตกลง จึงต้องมีปรากฏการณ์ของ 40 สวเกิดขึ้น ซึ่ง ถามว่าการปรากฏการณ์ของ 40 สวเนี่ยเกิดขึ้นจากดีลลับหรือไม่อย่างไรอันนั้นก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องนึง นะครับ แต่ สิ่งที่ผู้คนหลายคนสงสัยว่า ถ้ามีดีลลับจริงเนี่ยทำไมดีลลับ ต้องไปเกิดขึ้นที่ลังกาวี ดีลลับเกิดขึ้นที่ประเทศไทยไม่ได้หรืออย่างไร ถ้าเป็นเรื่องลับแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ต้องการให้ใครรู้เนี่ย สามารถดำเนินการอย่างลับๆในเมืองไทยก็น่าจะได้ แต่อันนั้นก็เป็นประเด็นที่ ไม่มีใครรู้ว่ามันมีหรือไม่มีอย่างไรแต่ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ก่อนจัดตั้งรัฐบาลเมื่อปี 66 จนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลแล้วจนกระทั่งถึงวันนี้ วันที่ 40 สวยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีของนายกเศรษฐาและคุณพิชิตเนี่ย ก็พยายาม มีคนอธิบายความกันมากพอสมควรว่าทั้งหลายทั้งปวงเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะดีลลับมีปัญหา ก็อยู่ที่ พวกเรานะครับจะลองคิดกันดูนะครับ